สวัสดีค่ะ พบกับป้าถาอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าถาก็มาทำอาหารเจนะคะทุกคน วันนี้ก็ทำอาหารเจมันจะออกแนวจืดๆนะคะ วันนี้ก็ทำอาหารเจ แกงเขียวหวานเจนะคะทุกคน อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ป้าถาใช้นมไม่ได้นะ วันนี้ก็จะใช้กะทิ แต่ว่ากะทิขวดมันจะไม่เข้มข้น เพราะถ้าเข้มข้นไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ เพราะว่าการกินเจ มันจะเป็นการที่เราจะพักตับ ที่ใส่นี่คือหมูเจนะคะ หมูเจ เป็นหมูสับเจนะคะ อาจจะไม่เหมือนกับอาหารที่รสจัดๆ อันนี้รสจะไม่จัดนะคะทุกคน ก็อย่างที่ป้าถาบอกเนาะ ป้าถาต้องทำเพื่อสุขภาพด้วย มันก็จะมีอะไรที่ไม่ค่อยจะเข้มข้นเอาง่ายๆ แล้วก็กินให้มันจืดไว้ เรามีเวลาพักตับ 9 วัน 9 <laughs> วันที่กินเจ แต่ปกติป้าถากินทุกวันพระอยู่แล้ว แต่ว่านี้คือมันบุญใหญ่ ป้าถากินประมาณ 11-12 วัน เพราะว่าล้างท้องด้วย ก่อนเจและหลังเจ ก่อนเจ 1 วัน แล้วก็เดี๋ยวเป็นหลังเจวันหรือ 2 วัน ป้าถาก็จะกิน เจถึงจะออกเจ แต่พอวันพระป้าถาก็จะกินเจเหมือนเดิมนะคะ อันนี้มันเป็นอาหารที่เพื่อสุขภาพโดยเฉพาะ ก็จะใส่ มะเขือแล้วก็ยอดมะพร้าว การทำอาหารน่ะ เราชอบกินอะไรเราก็ใส่แค่นั้นแหละ เราไม่ต้องใส่มากมายอะไร จะใส่ยอดมะพร้าวนะคะทุกคน ใส่ยอดมะพร้าว แล้วก็ตอนนี้เราก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไปนะคะ บ้านป้าฝนตกทุกวันเลย ที่บ้านใครฝนไม่ตกบ้าง น่าจะตกทั่วไทยเนาะ เพราะฉะนั้นกับข้าวที่เรามีอะไรในครัวเราก็เอามาทำได้ แต่เมื่อเช้าป้าขี่มอไซค์ไปกับลุงเล็กไปซื้อมะเขือกับยอดมะพร้าวมา บางอาหารเจบางชนิดที่เราซื้อมามัน รสมันจะจัดมันจะเผ็ดใช่ไหมเพราะคนกินเผ็ดมันเยอะคนภาคใต้ แต่ว่าป้าถานะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ป้าถาก็เลยต้องมาแกงกินเอง ป้าถาไปซื้อขนมจีนมา <laughs> ป้าถาชอบกินขนมจีนเนาะทุกคน ที่ป้าถาบอกว่าถาชอบกินขนมจีนกินก๋วยเตี๋ยว พอป้าถาแกงป้าถาก็จะขาดไม่ได้ขนมจีนแต่วันนี้ป้าถาไม่ได้กินให้ดูนะป้าถาแกงให้ดู ป้าถาไม่ค่อยจะสบายไงปวดเนื้อปวดตัวอากาศมันเปลี่ยน ไม่ค่อยสบายปวดเนื้อปวดตัวป้าถาก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ลงแต่ช็อต ป้าถาก็ฝากคลิปของป้าถาด้วยนะ ป้าถาใส่ใบมะกรูดนะ เมื่อเช้านี้ไม่มีใบโหระพา ป้าถาก็เลยใส่ใบมะกรูดแทน ก็บอกแล้วว่าพักตับ <laughs> เป็นการพักตับนะทุกคน อย่าซีเรียส อย่าเครียดอะไรมาก บางท่านอาจจะกินไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่า อย่างที่บอกป้าถามีโรคประจำตัวหลายโรคเนาะ ป้าถาก็ต้องดูแลสุขภาพ อะไรที่ไม่ควรกินก็จะไม่ค่อยกิน อย่างเครื่องปรุงก็เหมือนกัน ป้าถาก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะ แรกๆอาจจะคิดว่าอุ๊ยกินได้ยังไง แต่ถ้ากินไปแล้วอะก็จะรู้ว่า อ๋อ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน แต่ก่อนที่ป้าถาจะมาดูแลตัวเองอะ ก่อนที่เอาง่ายๆคือก่อนที่ป้าถาจะเป็นมะเร็งเนาะ ป้าถาก็จะกินทุกอย่าง ส้มตำปูปลาร้านี่อย่างชอบเลย กินอาหารรสจัดถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยอย่างเงี้ย แต่พอมาเป็น มีโรคประจำตัว มี เป็นมะเร็ง เป็นความดัน เป็นไขมัน เป็นเส้นเลือดสมองตีบ ป้าถาก็เลยต้องกลับ มาวิธีกินใหม่ ก็เคยเลยกินอาหารให้เป็นยา พยายามปรุงอาหารให้เป็นยา เราจะได้เลิกกินยาเป็นอาหาร แต่ว่าในไอ้ไขมันในเส้นเลือดน่ะ มันยากที่กับความดันน่ะ มันยากที่ จะหยุดยาได้เนาะ แต่ป้าถาก็พยายามกินพวกสมุนไพรอยู่นะว่า อาจจะมีโอกาสที่จะเลิกที่จะไม่ต้องกินยาได้ แค่มีโอกาสนะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าเราจะทำได้ไหม แต่ป้าถาก็จะคุมไปอย่างนี้แหละ คุมอาหารไปเรื่อยๆ วันที่ ตุลาปีหน้าป้าถาก็จะครบ5ปีในการรักษามะเร็งแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องรักษาต่อไปเนาะ เราทำมาได้ขนาดนี้แล้ว บางคนบอกว่าจะพูดถึงมะเร็งมันหดหู่ แต่อยากให้เพื่อนๆและ FC ทุกท่านเข้าใจนะว่า คำว่ามะเร็งอย่ากลัว เพราะถ้าเรากลัวแล้วเราไปบั่นทอนชีวิตของเราเองอ่ะ มันก็ไม่ใช่ดี เพราะฉะนั้นเราสวดมนต์ไหว้พระ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของธรรมชาติ ป้าถาใส่น้ำลงไปนิดนึงนะ เพราะว่าน้ำมันจะแห้งแล้วมันก็เข้มข้นไปนิดนึง เป็นเรื่องปกติของคนนะคะทุกคน ใครคิดว่าเป็นแล้วฉันกลัวนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้หมอเขาเก่งก็รักษาได้ แต่หมอรักษาได้ แต่เราก็ต้องรักษาตัวเองช่วยหมอด้วยนะ อาหารการกินนะเราต้องช่วยตัวเองได้ เราช่วยตัวเองด้วย ช่วยหมอด้วย เพราะสัจธรรมของหมอก็บอกว่า ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมหมอก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำร่างกายเราให้พร้อมนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ ซอสปรุงรส จะเป็นของเจหมดนะคะทุกคน เป็นของเจหมดเลย การที่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในตัวเราอย่าท้อนะ ถ้าเราท้อเมื่อไหร่ เขาจะดีใจขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ให้เขาสงบไว้ ก็เลยเตือนทุกๆคนว่า เราต้องสู้ เราจะกลัวคำว่ามะเร็ง ไม่ต้องไปกลัวมัน มันอาศัยเราได้ มันก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างสันติไง แล้วเราก็ไม่ต้องไปเพิ่มอาหารอะไรที่เขาชอบ เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มให้เขา เรากินอาหารที่เขาไม่ชอบ แล้วเขาก็จะ สลายตัวเขาไปเอง ของป้าถาตอนนี้ให้ป้าถาให้คีโมนะ เชื้อมันอยู่ 25 พอให้คีโมเสร็จมันอยู่ 23 แล้วพอ ให้คีโมเสร็จน่ะ ป้าถาก็พอมีแรงก็มาคุมอาหารใช่ไหม ตอนที่ให้คีโมจะคุมอาหารไม่ได้เลย เพราะมันไม่มีแรง ป้าถาก็มาคุมอาหารเอง กินอาหารเอง แล้วก็ทำอาหารกินเองนะ เครื่องปรุงอะไรที่ หมอขอร้องเรื่อง เหล้าบุหรี่ แล้วก็ ของดองทุกชนิด แค่นี้ แล้วก็เนื้อสัตว์น่ะ เนื้อสัตว์ เนื้อแดงอะให้กินอาทิตย์หนึ่งอะ แค่ครึ่งกิโล 500 กรัม แค่เราทำตัวแค่นี้ เราก็จะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องช่วยคุณหมอด้วย เพราะป้าถาเคยดื้อ เพราะว่าเราไม่มีแรงเนาะ เราอยากหาย เราก็กินสารพัดเลย แต่โดยหารู้ไหมว่ามันไปทำไปผลออกมาคือเลือดป้าถาไม่ผ่าน ป้าถาก็เลยต้องไปให้นอนให้เลือดอีก มันก็เลยจะต้องทรมานตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินยาให้เป็นอาหาร ป้าถาก็มานั่งเล่าให้ฟังเนี่ยคือแบบว่าอยากให้ทุกคนที่ครอบครัวไหนที่ มีผู้ป่วยเป็นมีโรคประจำตัว มีมะเร็ง มีความดัน มีเส้นเลือดเนี่ย อย่าไปกลัว เรากินอาหารที่เราดูแลตัวเองออกกำลังกาย แค่นี้แหละเราก็อยู่ได้ แล้วก็คิดเสมอว่า เรา เรื่องอะไรอะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมชาติอะนะ ทำจิตใจให้เข้มแข็ง เราก็จะสู้กับมันได้แล้ว ป้าก็คุยไป คุยไป คนกับคนแกงไป <laughs> สุกแล้วนะคะทุกคน เราให้มันนิ่มนิดนึง ซีอิ๊วขาวอันนี้มันจะไม่เค็มนะ ไม่เหมือนน้ำปลา ไม่เหมือนเกลือนะทุกคน พอแล้วค่ะ ทีนี้ก็จบ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยของป้าถาไม่มีอะไรแค่นี้เอง แต่ว่าอร่อยนะทุกคน อร่อย อร่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่อร่อย กินกับน้ำจา กินขนมจีนได้เลยนะคะ คลิปนี้ป้าถาก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากคลิปป้าฐาปนี ชาแนล ฝากกด love กดไลค์ กดติดตามให้ป้าถาด้วยนะคะ ป้าถาจะได้มีกำลังใจสู้แล้วก็ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ